สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Garena Undawn เช่นเคยนะ ก็ในคลิปนี้เนี่ย ผมจะพามาล่าสมบัติใน map เมืองสาปสูญนั่นเอง ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า จุดด้วยกันนะ แต่ละจุดเนี่ย เราจะได้ silver ล้วนเลย สองพันห้าร้อย silver แต่ในคลิปนี้เนี่ย ผมจะพามาล่าแค่ สี่ จุดก่อนนะ เพราะว่าทุกจุดเนี่ย เราต้องเอาของไปแลกกับคำใบ้ที่ เอ็น พี ซี ทั้งหมดเลย แต่จะมีแค่จุดที่ห้าเนี่ยที่เราต้องเวลเก้าสิบก่อน ถึงเราจะ craft เมนูอาหารชิ้นนั้นได้เพื่อไปแลกนะ แต่ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจุดที่ห้าผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะ ตอนเลเวลเก้าสิบ ซึ่งเมนูอาหารแต่ละอย่างเนี่ย จะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ก็มาเริ่มที่ของชิ้นแรกกันเลย ก็จะเป็นชุดปฐมพยาบาลเลเวลหนึ่งนะ ซึ่งสามารถ craft ได้ หรือเราสามารถซื้อที่ตลาดได้เช่นกันนะ ใช้แค่ชิ้นเดียว อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นเมนูอาหารนะ ก็จะเป็นพิซซ่าเห็ด ใช้แป้งแล้วก็เห็ดนะ ในการ craft เมนูที่สามก็จะเป็นข้าวต้มปลานะ ใช้ปลาแค่อย่างเดียวในการทำ ปลาเนี่ยใช้ปลาชนิดอะไรก็ได้นะ ส่วนอย่างที่สี่เนี่ย เป็นอาหารที่ต้องปลดล็อกตอนเลเวลห้าสิบหกนะ ก็เดี๋ยวเราไปที่เมนูเนื้อเรื่องเลย มาที่เรื่องเล่าในที่รกร้าง แล้วก็เมนู Brave Heart ให้เราหา quest ขนมปังแผ่นนะ ซึ่ง quest นี้เนี่ย มันจะให้สูตรขนมปังไรย์มา ซึ่ง quest ก็ปลดล็อกตอนเลเวลห้าสิบหกนั่นเอง ก็กดไปเลยนะ มันก็จะ mark จุด เอ็น พี ซี สำหรับ quest ให้เราโอเค ทางหลวงอ่าวฮูปนะ ก็เดินไปตามจุดที่มัน mark บอกเลยนะ เดี๋ยวขอแวะเก็บกล่องนิดนึงก่อน โอเค เราก็ทำตาม quest ไปเลยนะ มันให้สืบสวนไป โอเคได้แล้วนะ quest ก็ได้ไม่ยากนะ กดเรียนรู้ไปเลย ใช้ไข่แป้งแล้วก็น้ำผึ้งสองอัน ก็เดี๋ยวเรากลับไป craft กันเลยนะ ก็สำหรับของที่ใช้ในการ craft เมนูเนี้ย หาได้ไม่ยากนะ ให้ไปที่เมนูแคมป์เลย สำหรับใครที่มีแคมป์นะ มาที่โรงอาหาร แล้วก็วัตถุดิบนะ ในร้านค้าแคมป์เนี่ยจะมีวัตถุดิบมากมายนะ ในราคาถูกให้เราซื้ออยู่ น้ำผึ้ง มีไข่นะ แล้วก็มีแป้งให้เราซื้อ โอเค ก็เดี๋ยวไปคราฟกันเลย อ่ะ ก็ได้ขนมปังไรมานะ ก็มาเริ่มที่คำใบ้จุดแรกกันเลยนะ ให้เราวาร์ปมาที่ถิ่นฐานนักเก็บกู้ซากนะ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ย ก็ให้เราเดินไปทางสะพานเลย ตรงจุดนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี นะ ที่ให้เราแลกคำใบ้อยู่ สำหรับตัวนี้ก็จะให้เราเอาขนมปังไรมาแลกนะ ก็ส่งมอบไปเลย เราก็จะได้คำใบ้ฝูงชนที่รักของฉันอยู่ไหนมานะ ซึ่งจุดขุดสมบัติเนี่ยก็ให้เราวาไปที่สวนชุมชนพื้นที่อ่าวเลย เดี๋ยวเราลองเดินหาดูก่อน เหมือนได้อยู่แถวนี้แหละ โอเคเจอแล้วนะ จุดขุดก็อยู่ตรงสนามบาสเลย จุดนี้ได้มา สองพันห้าร้อย ซิลเวอร์นะ เดี๋ยวรีบไปก่อน ต่อมาคำใบ้จุดที่สองเนี่ย ก็ให้เราวาร์ปมาที่ห้างสรรพสินค้าบริดเวิร์กเลยนะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย จะมี เอ็น พี ซี สำหรับแลกคำใบ้อยู่เช่นกันนะ สำหรับตัวนี้ก็จะใช้พิซซ่าเห็ดในการแลกนะ ส่งมอบไปเลย เราจะได้คำใบ้แสงพราวพรายมานะ ซึ่งจุดขุดสมบัติเนี่ย จะอยู่ตรงถนนวอลลี่เลย ให้เราวาร์ปไปเลยนะ สำหรับจุดขุดเนี่ย จะอยู่ในหลืบตรงนี้เลย อ๋อมีระเบิดอยู่ด้วย โอเคเจอแล้วนะ หินข้างถนน ได้มา สองพันห้าร้อย silver เช่นกันนะ ต่อมาคำใบ้ที่สามเนี่ย ก็ให้เราวาร์ปศูนย์ลำเลียงสินค้ามาเลยนะ เมื่อมาถึงก็ให้เราเดินขึ้นไปข้างบนเลย จะเจอกับ เอ็น พี ซี นะ ที่ให้แลกคำใบ้ ตัวนี้จะใช้ชุดปฐมพยาบาลเลเวลหนึ่งนะ ก็ส่งมอบไปเลย เราได้คำใบ้สระน้ำขอพรมานะ ซึ่งจุดขุดเนี่ย ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะ เดี๋ยวเราเดินลงไปเลย นี่เลย สระน้ำขอพร โอเคก็ขุดเลย ได้มา สองพันห้าร้อย silver เช่นกัน ต่อมาก็จะเป็นจุดคำใบ้ที่สี่นะ ก็จะเป็นท่าเรือดุกนะ ให้เราวาร์ปมาเลย จะเจอกับ เอ็น พี ซี และคำใบ้อยู่ ตัวนี้ก็ใช้ข้าวต้มเนื้อปลานะ ส่งมอบไป ก็จะได้คำใบ้ช่างประปามานะ ซึ่งจุดขุดเนี่ย อยู่ตรงท่าเรือเลยนะ ริมแม่น้ำ ก็เดี๋ยวเรามาไปเลย อ่ะ เจอละ ได้มา สองพันห้าร้อย เช่นกันนะ โอเคก็สำหรับจุดเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ ห้า จุดนะ ปัจจุบันสามารถทำได้แค่ สี่ จุด ซึ่งเดี๋ยวจุดห้าเนี่ย ในอนาคตตอนเวลเก้าสิบ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละครับ ก็บ๊ายบายครับทุกคน